คุณรู้จักไวรัสไหม ฉันหมายถึงโควิด-19 น่ะ เรามาทำความรู้จักไวรัสตัวนี้กันดีกว่า แต่ก่อนอื่น เรามีคำถามทั่วไปสอดแทรกอยู่ในคลิป คงให้เวลาได้แค่3วินะ อย่าลืมหยุดแล้วตอบคำถามกันด้วยล่ะ มาดูกันว่าคุณจะรอบรู้แค่ไหน เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย ไวรัสโควิด-19 เป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งค้นพบ ก็เมื่อไม่นานมานี้นะ รู้ไหมมันเกิดจากอะไร ให้เวลา3วิ ใช่ ค้างคาวยังไงล่ะ โดยมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่ามีงูเป็นตัวกลางในการส่งเชื้อมาสู่คน ว่าแต่ คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมค้างคาวถึงนอนกลับหัว ให้เวลา3วินะ เพื่อให้พร้อมสำหรับการบินอยู่ตลอดเวลายังไงล่ะ เตรียมพร้อม ระวัง ไปได้ เอาล่ะ เรามาดูอาการของผู้ติดเชื้อโควิด-19 กันดีกว่า อาการเริ่มแรกคือมีไข้ ตามมาด้วยอาการไอแห้งๆ หลังจากนั้นราวๆ1อาทิตย์จะมีอาการหายใจติดขัด ผู้ป่วยอาการหนักจะมีอาการปอดบวมอักเสบร่วมด้วย หากอาการรุนแรง อาจทำให้อวัยวะภายในล้มเหลว ฉันรู้สึกมีไข้ ฉันเป็นโควิดหรือเปล่านะ คงไม่หรอก นักวิจัยประเมินว่าในจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 1,000 คน มีผู้เสียชีวิตราวๆ 5-40 คน หากระบุเป็นตัวเลขเจาะจงก็ราวๆ 9 คนในผู้ติดเชื้อ 1,000 คน หรือเกือบ 1% เลยนะ อัตราการเสียชีวิตอยู่ในระดับต่ำ ก็ราวๆ 1-2% ว้าว ประชากรโลกมีแค่ไหนกันนะ เรามาดูวิธีการป้องกันกันดีกว่า ในปัจจุบันมีการวิจัยในหลายประเทศ คงอีกไม่นานเราจะสามารถกำจัดโควิด-19 ไปได้อย่างหมดจด โควิด-19 มีการแพร่กระจายทางของเหลว ที่ออกมาจากการไอและการจาม ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขให้คำแนะนำในการปฏิบัติตน ให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อรวมทั้งป้องกันการแพร่เชื้อให้กับผู้อื่น โดยมีการปฏิบัติตนง่ายๆดังต่อไปนี้
ล้างมือด้วยสบู่และน้ำอุ่น เป็นเวลา 20 วินาที หรือใช้เจลฆ่าเชื้อ คุณคงรู้วิธีล้างมืออย่างถูกต้องอยู่แล้วใช่ไหม ใช้กระดาษทิชชู่ปิดปากเมื่อไอหรือจาม ถ้าไม่มีใช้แขนเสื้อแทนได้ แต่อย่าลืมนะ อย่าแตะต้องเสื้อและนำกลับไปซักให้เร็วที่สุดด้วยล่ะ
หลีกเลี่ยงการสัมผัสดวงตา จมูก ปาก เพราะมันสามารถทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายเราได้ หลีกเลี่ยงการติดต่อใกล้ชิดกับผู้คน และอย่างสุดท้าย ถ้าคิดว่าตัวเองติดเชื้อ รีบไปปรึกษาหมอด้วยล่ะ
หากคุณชอบคลิปนี้ หรือมีอะไรแชร์ให้คนอื่นรู้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แชร์ให้คนอื่นรู้บ้างล่ะ